สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะจะพามาดูวิธีการปลูกผักบุ้งแก้วนะคะ อีกวิธีหนึ่งนะคะเป็นปลูกผักบุ้งในที่แปลงในไร่นะคะนี่นะคะ ไม่จำเป็นต้องปลูกในน้ำก็ได้นะผักบุ้งแก้วนะมันสามารถปลูกในดินหรือในน้ำก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่มีที่นาหรือว่าที่ดินติดคลองอะไรเป็นคลองอะไรเราก็ปลูกบนที่เป็นไร่นะคะ เราจะใช้วิธีการหยอดหลุมนะคะนี่นะคะ อันนี้เป็นผักบุ้งแก้วหยอดหลุมนะ ปลูกได้ ประมาณ2 อาทิตย์เลยนะคะนี่ค่ะ ก้านเขาจะเริ่มเลื้อยแล้วนะคะนี่นะคะ คือตอนปลูกเราจะใช้วิธีหยอดหลุมหลุมละ 2 ถึง 3 เมตรหรือประมาณ4 เมตรนะคะนี่นะคะ เราจะใช้หลุมคู่นะนี่นะคะ ระยะห่างของหลุมนะคะ ระยะห่างนะคะของน้ำหยดนะคะ เราใช้วิธีการปลูกน้ำหยดนะนี่นะคะ ให้ดีนะคะประมาณ 30-50 เซนนะคะ แล้วก็ใช้วิธีหยอดหลุมนะคะประมาณ 3-4 เมตรนะคะ เป็นหลุมเดี่ยวก็จะดีนะคะ ถ้าหลุมคู่มันจะแน่นไปนะคะนี่นะคะ เริ่มโตแล้วนะคะ หลังจากที่เราหยอดหลุมไปแล้วนะคะ พอต้นกล้าเริ่มงอกแล้วนะคะ ประมาณ1 อาทิตย์เราก็ หว่านปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยนะปุ๋ยเคมีปุ๋ย ยูเรียนะคะสูตร 4600 นะคะ ก่อนปลูกแล้วก็จะรองพื้นด้วยปุ๋ยคอกปุ๋ย คอกปุ๋ยขี้หมูขี้วัวพวกนี้นะคะ ก็ผสมลงในดินแล้วก็หยอดไปนะคะ นี่นะคะ ตอนเตรียมดินนะคะเราก็ผสมปุ๋ยได้เลยนะคะ นี่นะคะ พอเรา หว่านปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็อันนี้2 อาทิตย์แล้วนะคะ ก้านเขาก็จะเริ่มโตแล้วนะคะ นี่ค่ะ เริ่มเลื้อยแล้วนะคะ คือผักบุ้งแก้วนี่เป็นผักบุ้งที่ดูแลง่ายนะคะ ดูแลง่ายไม่ยุ่งยากนะคะ คือ ประมาณ1 เดือนก็สามารถเก็บยอดได้แล้ว คือถ้าเก็บยอดนี้เราสามารถเก็บได้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราเก็บยอดแล้วมันก็จะแทงยอดขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหมดอายุประมาณ2 เดือนกว่าเขาก็จะเริ่มออกดอกแล้วนะคะ ก็เก็บยอดไม่ได้ละ นี่นะคะ ต้นโตแล้วนะคะ ผักบุ้งแก้วนี่เป็นผักบุ้งที่มีความต้องการของตลาดสูงนะคะ อันนี้นะคะ เราปลูกประมาณ1 ไร่นะคะ เราจะใช้ประมาณ1 กิโลนะ ถ้าเกิดว่าเราหยอดแค่หลุมเดียวนะคะ และระยะห่างประมาณ50 เซนนี่จะใช้ประมาณ1 กิโลนะคะ ซึ่งต้นทุนก็ไม่แพงนะคะกิโลหนึ่งนะคะ ก็ท่านใดสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ เรามีจำหน่ายนะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยคุ้มนะคะ ลงทุน หลักร้อยกำไร คือลงทุนหลักร้อยนะคะ แต่ว่าเราจะได้ สร้างรายได้ให้เป็นหลักหมื่นหลักแสนได้นะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยว จะมาอัปเดตนะคะ หลังจากที่เราปลูกไปได้ประมาณ1 เดือนนะคะ ว่ายอดเขาจะเลื้อยแล้วก็ มันจะก้านโตขนาดไหนนะคะอันนี้แค่2 อาทิตย์นะคะ นี่นะคะ ให้ดูนะ ก้านเขาก็จะมาประมาณโตประมาณ1นิ้วชี้เรานะคะ นิ้วชี้นะก็โตเยอะแล้วนะคะนี่นะคะ สวยมากเลยนะคะนี่นะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็มาแนะนำวิธีการ เพาะผักบุ้งแก้วนะคะ อีกวิธีนึงนะคะ โดยวิธีการใช้น้ำหยดนะคะ ระยะห่างของ แถวน้ำหยดนะให้ดีนะประมาณ 80 ถึง 1 เมตรนะคะ เพราะว่าเวลาผักบุ้งมันเลื้อยนะคะ มันจะได้มีพื้นที่ทำให้ยอดนี้มีพื้นที่เลื้อยนะคะ แล้วก็ทำให้ยอดนี้โต ลำต้นโตแล้วก็ยอดโตนะตรงนี้นะคะ แนะนำอีกวิธีหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็มาแนะนำวิธีการปลูกผักบุ้งแก้วนะคะ ท่านใดที่สนใจ หาอาชีพเพื่อสร้างรายได้นะก็การปลูกผักบุ้งแก้วก็เป็น ผักบุ้งแก้วนี่ก็เป็นพืชเศรษฐกิจอีก ตัวหนึ่งนะคะ ที่สร้างรายได้ให้กับเรานะคะนี่นะคะ ดูแลไม่ ดูแลง่ายนะคะ แป๊บเดียวก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้แล้วนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็มาแนะนำวิธีการปลูกผักบุ้งแก้วนะคะ นี่นะอีกวิธีหนึ่งนะคะ ซึ่งผักบุ้งแก้วมันสามารถปลูกได้หลายวิธีก็ไปดูในคลิปเก่าๆได้นะคะ ก็จะมีวิธีปลูกทั้งตะกร้า